เลข11กับอิทธิพลของชีวิตโดยอาจารย์ทิพวารีราชินีพระจันทร์ วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องเลข11ของโหราจารย์โบราณกันเขาบอกว่าถือว่าเลขเนี้ยมันเป็นเลขราชาโชคนะมีความหมายถึงการได้มาฟรีๆได้ฟลุกๆการได้อะไรมาแบบซ้ำๆเหมือนกับว่าได้แล้วได้อีกอะไรแบบเนี้ยแต่ทีนี้มันก็มีด้านลบเหมือนกันไอ้เลข11เนี่ยมันก็คือเสียแล้วเสียอีกเช่นเดียวกันนะคะทีนี้เวลาที่ได้มาเนี่ยมันจะเหมือนกับบางครั้งเนี่ยถ้าดวงชะตาเราไม่ค่อยดีนะมันจะมีคนยัดเยียดมาให้อยู่ๆก็ยื่นมาให้อยู่ๆก็โยนมาให้คือฝืนใจทำฝืนใจได้รับงานอะไรบางอย่างที่เราอึดอัดขัดใจ บอกใครไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ทำแล้วได้ตังค์อะไรแบบนี้ไงนะคะอันนี้ก็เป็นความหมายของเลข11นะคะหลายๆคนก็จะได้เที่ยวฟรีกินฟรีแบบนี้ก็เป็นเลข11เหมือนกันเช่นเดียวกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายอะไรมากนะคะเพียงแต่ว่าด้านเสียมันอาจจะเป็นเรื่อง สวยแล้วสวยอีกสวยซับสวยซ้อนอะไรแบบนี้อันนั้นก็ตอนที่เวลาดวงตกจริงๆอะนะหากหมายถึง แง่เสียแล้วเนี่ยนะคะเวลาที่1กับ1มาเบิ้ลเนี่ยชนกัน2ครั้งเนี่ย บางคนบอกว่า1บวก1ต้องรวมกันเป็น2อาจารย์บอกว่าเลข2มันเป็นความหมายของดาวจันทร์นี่มันจะน่าจะนุ่มนวลช่างฝันเป็นความหมายแบบนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ยทีนี้สถิติมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปนะเพราะว่า มันเกิดขึ้นมาจากดวงอาทิตย์2ดวงอ่ะ1กับ1นะคะ คืออย่ามัวฝันว่ามันจะนุ่มนวลอ่อนโยนแบบดาวจันทร์นะคะเพราะว่าเลข11นั้นนะคะมุม พอเวลามาชนกันเนี่ยบางทีเนี่ยบางครั้งเนี่ยเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นมาก็มีให้เห็นกันมามากแล้วอย่างเช่นเหตุการณ์นายวันวันเป็นต้นนะคะทีนี้เลข11นะคะในบัตรประชาชนก็ดีนะคะในเบอร์โทรศัพท์ก็ดีถ้าเกิดว่าลงท้ายด้วย11นะคะหรือว่ามีช่วงไหนที่แบบ11ติดกันนะคะยิ่งในช่วงท้ายๆเนี่ยมันจะส่งผลกับตัวตนของเรามากๆเลยทีเดียวนะคะอย่างพิทาโกรัสค่ะนักปรัชญากรีกโบราณเขากล่าวไว้ว่าเลข11ก็คือสัญลักษณ์ที่เทวดาสื่อสารกับมนุษย์โดยผ่าน ภาษาสากลของตัวเลขนะเป็นลักษณะของการตื่นรู้แล้วก็ช่วยให้ผู้นั้นน่ะบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ ส่วนในไพ่ทาโร่เองนะคะเลข11จะแทนด้วย ไพ่ Justice นะคะนั่นก็หมายถึงการตัดสินใจด้วยเหตุผลความสมเหตุสมผลพลังงานสูงนะคะเลข11เนี่ยจะเป็นพวกพลังงานสูงที่แบบสามารถผลักดันให้ชีวิตประสบความสำเร็จได้แต่หากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ค่อยดีนะคะหรือว่า มีพลังงานด้านลบเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยก็จะปรากฏด้านเสียหายออกมาค่ะกลายเป็นพวกบุญคุณต้องทดแทนแค้นต้องชำระนะคะด้านความรักของคนหมายเลขนี้นะคะจะอยู่ร่วมกันได้ดีก็ต่อเมื่อต่างคนต่างมีพื้นที่ส่วนตัวกันชัดเจนแรกๆอาจจะประทับใจกันเพราะฉลาดแล้วก็มีความ คิดเห็นความโดดเด่นคล้ายกันนะคะแต่อยู่ไปนานๆจะยิ่งเหมือนต่างคนต่างอยู่นะคะเพราะว่า ต่างคนต่างก็อยากจะมีตัวตนแล้วก็อยากจะเป็นคนสำคัญแต่ดันมีโลกส่วนตัวที่ซับซ้อนแล้วก็เข้าใจยากมากเกินไปนั่นเองค่ะต่อมาค่ะถ้าหากว่าบ้านเลขที่ของคุณเป็นบ้านเลขที่11นะคะความสัมพันธ์หรือการแสดงออกของคนในบ้านนะคะก็จะดูแล้วซับซ้อนเกินไปสักนิดนึงนะคะดูเหมือนมีความดื้อรั้นมีทิฐิต่อกันสูงนะคะต่างคนต่างมีความเป็นเอกลักษณ์มีโลกส่วนตัวสูงบ้านหลังนี้ก็เลยเหมาะที่จะมีห้องเล็กๆหลายๆห้องนะคะเพื่อเอาไว้เป็นมุมส่วนตัวของแต่ละคนในบ้านนะคะจุดที่ต้องระวังก็คือถ้าหากว่าห้องมันมีจำนวนมากเนี่ยการที่เวลาเราสร้างแล้วประตูมันตรงกันนะคะอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยก็ให้หาคริสตัลค่ะมาแขวนเอาไว้เพื่อที่จะลดทอนพลังงานของการปะทะกันการมีปากเสียงกันเขาบอกว่าห้องที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกันนะแล้วประตูตรงกันเนี่ยประตูแทนปากค่ะจะทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันได้มากที่สุดค่ะ